สวัสดีนี่คือรายการ
เปิดบริสุทธิ์
เป็นไงวันนี้เปิดอะไรดีไม่ได้เปิดบริสุทธิ์มานานแล้ว
ก็ ไม่ได้เปิดมานานฮะก็ยังบริสุทธิ์อยู่ <laughs> เนื่องจากมีหลายอย่าง อันนี้ก็เปิดบริสุทธิ์ไป
อันนี้เปิดไปแล้วเมื่อ หลายเดือนก่อน
เทปแรกๆเลยนี่ใช้คุ้มยังไม่รู้
เท่าที่ตามดูงานนี้น่าจะไม่คุ้ม
โอ้ยได้หลาย MV แล้วตัวนี้ถือว่าคุ้มอยู่เวลาไปจ้างเขานี่ก็คิวแล้วเป็นหมื่นเหมือนกันนะถ่ายโดรนเนี่ยเราซื้อมา 4-5 หมื่นได้ไป 2-3 ตัวแล้ว
ให้เขามาจ้างนี่คิดตัวเท่าไหร่
ยังไม่มีใครจ้างเลย
ไม่มีใครจ้าง
ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทกล้อง360องศา
ได้ทุนคืนมายัง
ก็ไม่ได้ทำเงินอะไรอ่ะ
ซื้อเอาความสะใจ
ใช่และแล้วเราก็มาถึงอีกตัวหนึ่งที่ซื้อเอาความสะใจรวมแล้วเป็นแสนแล้วเนี่ยแล้วแต่นะบางคนก็ชอบสะสมเสื้อผ้ารองเท้าหรือว่ามือถือแต่ของเรานี่
ต้องเป็นอุปกรณ์
ก็เราถ่ายรายการ
สร้างความแสบรูดาก
ยิ่งอันนี้นี่เคยเห็นป่ะ
แต่ละครั้งที่ผมจะรีวิวเนี่ยมิสเตอร์เอสกิโมจะไม่เคยบอกอะไรผมเลยอยู่ดีๆก็ส่งกล่องสีดำมาว่าอะไร
ที่มีชื่อว่า MEVO
MEVO
ตรงที่น่าสนใจนี่คือนี่
นี่เนี่ยแถมโปสการ์ดนี่เด็ดโปสการ์ดนี่เป็น
ทีมผลิต
สังเกตว่ากล่องดำอุปกรณ์มีแค่นี้แต่ทีมผลิตเนี่ยเป็นร้อยดูหน้าแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นคุณเฉินหรือว่าโทนี่มี
บุญส่
บุญสูง
งก็มา
ทีมงานเยอะเนี่ยมีผมยาวด้วย จะสร้างอะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะกว่าจะได้นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย
อันนี้ไร้ประโยชน์แล้วทิ้ง
มาว่ากันที่ MEVO ดีกว่ามันคืออะไร
MEVO มันคือกล้อง 4K ตัวหนึ่งที่ยังไม่มีในประเทศไทยเหมือนกันนี่ก็สั่งเข้ามาจาก
จีน
ไม่ใช่ประเทศอะไรวะ
สั่งเข้ามาเองไม่รู้ว่าสั่งมาจากไหน
รู้แต่ว่าเป็นฝรั่ง
ดูหน้านี่ก็มีแต่ฝรั่งอาจจะมีคนจีนอยู่นิดหน่อย
อันนี้ไม่ได้สั่งใน eBay นะสั่งจากเว็บไซต์มาเลยผมสั่งวันที่6วันที่9ของมาส่งเลย
6 7 8 9 3 วันแสดงว่าของนี่อยู่ในไทยนี่หรือเปล่า
ไม่สั่งมาจากต่างประเทศราคาประมาณ488หรือ499ก็งวดหน้าก็น่าจะออก
499 หยวน
ไม่ใช่เหรียญก็ประมาณ 15,000 16,000
พอราคามาถึงไทยประมาณ 6,000
พอดีเลยขายต่อเลยที่เปิดอยู่ข้างล่าง
นี่ยังไม่ผ่านการเปิดบริสุทธิ์จริงๆนะนี่ต้องบอกไว้ก่อน
ใช่เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกันไม่ให้เสียเวลา
โชว์ความฟิตหน่อย
ฟิตไหม
มาพลตรีจำลองจะให้นายเปิดซิงเป็นคนแรก
อ่ะมีแรงหรือเปล่าเนี่ยโอ้
เอาเร็วสิ
มันยังฟิตอยู่ยังฟิต
มันบริสุทธิ์จริงๆ MEVO มาในกล่องสีเทาที่ราบเรียบ
ดีไซน์เหมือนพวก iPhone iPad กล่องจะประมาณนี้นะ
ไม่มี อะไรมารกหูรกตาเน้นความเรียบง่าย
เปิดกันเลยแล้วกันว่าข้างในมีอะไร Direct your story แปลว่า
คล้ายๆกับระบบ Direct Injection ที่อยู่ใน
ไม่ใช่ Direct นี่คือกำกับหรือเปล่าเหมือน Director ช่างมันเถอะ
กำกับคุณเรื่อง
โอ้มันกำกับคุณเรื่องได้เลยแจ๋ว
กำกับคุณดูตัวมันก่อนนี่ไม่ได้แกะ
ซีลกันฝุ่นมาอย่างดีอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
เป็นตัวเชื่อม อุปกรณ์เสริม
คล้ายๆลำโพงบลูทูธนะ
มันคล้ายๆกับลำโพงบลูทูธ
มีไมค์ในตัวปุ่มเปิดนี่แบบเริ่มเลยนะ power เนี่ย
ลำโพงบลูทูธเอามือถือมา
เราดูอุปกรณ์มันยังไม่หมด อันนี้คือ Quick Start Guide
แปลว่าการเปิดอย่างรวดเร็วตัวอย่างของการเปิดรวดเร็ว
เปิดอย่างรวดเร็ว
ดูแบบคร่าวๆ
คือการใช้งานอ้าวเปิดได้เครื่องมาถึงเอาสายชาร์จมาก่อนเลยมันบอก
แล้วก็ชี้นิ้วปั๊บแล้วก็เอาโทรศัพท์มาวางปุ๊บแล้วก็ไปกินข้าว
โหลดแอปมา สีแดงนี่สะดุดตาสุดเลยนะฮะมันคือ
อังเปา
อ๋อ
ที่ปิดตูด
ฐานมันนะ
ซึ่ง เป็นระบบแม่เหล็ก
แล้วทำไมมันไม่ปิดมาให้ตั้งแต่แรก
ถ้าใช้งานแบบนี้อาจจะใช้งานแบบนี้ได้เลยการ์ดแถมมาให้16 กิกตรงนี้น่าจะเป็นช่องชาร์จไฟส่วนตัวนี้ก็
มันเหมือนหมุนได้
มันให้ล็อกด้วย
อ๋อล็อก
นี่ล็อกนี่คือถอดไม่ออกแต่ถ้าเราพยายามถอดมันก็
มันก็จะถอดประโยชน์ของมันคือจริงๆคืออะไร
ขอเปิดเลย
อืม
อ๋อก็
อ๋อขาตั้ง
ขาตั้งกล้องนี่อยู่ในกล่องนี้ตัวนี้ คือ
แท่นชาร์จ
แท่นชาร์จอันนี้น่าจะสาย สำหรับ
พร้อมกับอะแดปเตอร์สำหรับ
การ์ด
ผมสังเกตว่าสายยาวมากเนี่ย
ใช่
ให้มาซะแบบไม่ขี้เหนียวกันเลย
เวลาเราถ่ายทอดสดเนี่ยเราก็จะชาร์จไฟไปได้ด้วยเพราะว่าถ่านมันเก็บไฟได้ประมาณไม่เกินชั่วโมงเพราะเดี๋ยวนี้ Facebook มัน LIVE ได้ยาวมากแล้วเราก็ต้องต่ออะแดปเตอร์
แสดงว่าวันนี้เราก็ต้องต่อใช่ไหม
ถ้าเรายังไม่ได้ชาร์จมัน
มันคงไม่ได้ชาร์จมาละมั้งเรามาพิสูจน์กันเลยไหม
นี่คือปุ่ม power เปิดมีการหมุนติ้วๆ
โอ้แค่ไฟก็คุ้มราคาหมื่นแล้วนะ
ผมดูแล้วมันเหมือนกับ Monster University นี่มันไมวาซาสกินะเนี่ย
คือ
Monster ไง
ตัวละคร
อ๋อ
Monster ที่เป็นตัวสีเขียวหัวกลมๆ
มัน เอาไปชาร์จเลย เราเผื่อไว้ก่อนทีนี้ ก็โหลดแอปมันนะครับ MEVO ติ้ง
MEVO กดสวิตช์ที่MEVO กดแล้วเซต iPhone ของคุณให้เข้าสู่Wi-Fi ของ MEVO
ไปที่ setting Wi-Fi ก่อนโอเคให้เป็น MEVO กลับไปที่แอปอีกทีหนึ่ง MEVO
ทำการเชื่อมต่อ
มันหมุนติ้วคุณภาพของภาพมัน 4K สังเกตว่ามี2จอ
เพื่ออะไร
จอเนี้ยคือแสดงให้เห็นว่ามันกำลังถ่ายทอดภาพอะไรอยู่ส่วนจอเนี้ยเราสามารถจะเลือกอย่างเช่นโฟกัสไปที่กล้อง เห็นไหมครับมันจะซูมไปที่กล้องเลย
นี่คือภาพจริงที่ถูกบันทึก
ใช่ภาพจริงที่ถูกบันทึกหรือว่าถ่ายทอดสดหรือ zoom in zoom out เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ แบบ มันจะ real time เลยครับ zoom in zoom out หรือสมมติว่าผมจะ pan จากกล้องนี้ไปกล้องไปฝั่งนี้ ผมก็ pan ได้เลย แล้วมันก็จะตามเห็นป่ะ คือคุณสามารถจะควบคุมกล้องได้เลย
ถ้าเกิดเรา LIVE สดนี่แค่เปิดไว้ก็เหลือเฟือแล้วมั้ง
อย่างเช่นเวลา LIVE สดเนี่ยเราจะเจาะนักร้องเล่นตรงนี้ไปที่กีตาร์โซโล่นึกออกป่ะนี่คือข้อดีของมัน ตอนนี้ภาพที่เราเห็นกันอยู่นะครับเป็นภาพจากกล้อง MEVO ตัวนี้แต่ทีเนี้ยเวลาทำงานเนี่ยอาจจะมีคน control กล้องหรือว่าถ้าไม่มีเรา control เองสมมติว่าคุณแม็กเล่นมาหนึ่งเพลงเพลงอะไรก็ได้ครับถ้าเราเล่น Facebook Live เนี่ยมันก็จะมีแค่มุมกว้างมุมนี้มุมเดียว แต่คราวนี้ผมอยากจะ close up ไปที่คุณแม็กครับผมใช้วิธีฟืบ ภาพที่คุณเห็นตอนนี้
ดึงเข้าไปที่มือโซโล่ทันที
ใช่แล้วซึ่งกำลังโซโล่มั่วอยู่
เห็นความเร่าร้อนของนิ้วที่กรีดกลายไปบนสายลวดที่เต็มไปด้วยสนิมพร้อมที่จะ
แดงหมดแล้วเนี่ย
สร้างบาดทะยักได้ทุกเมื่อ
แล้วผมจะ pan กล้องไปที่คุณ Mr.Bryan ซึ่ง
นี่ก็จะเห็น
มันก็จะ pan ไป
เห็นผม
นะครับแล้วเราก็จะขยายมันใหญ่ ก็เป็นการซูมเอากลับมาที่ตรงนี้ นี่คือข้อดีของการ LIVE สดก็คือคุณตัดต่อได้ หรือเราเรียกในทางภาพยนตร์ก็คือ Switcher เป็นการสวิตช์กล้องไปมาหลายๆตัว เหมือนกับว่าเราก็มีกล้องถ่ายหลายตัว แต่จริง ๆ แล้วเราถ่ายด้วยกล้องกล้องเดียว
แล้วการที่มันซูมเข้าไปนี่มันก็คือการ crop ภาพเข้าไปใช่ไหม
ใช่ ในแต่ละช่องที่มันแสดงอยู่เนี่ยคือ 720p ซึ่งเป็นคุณภาพเดียวกับที่ Facebook Live สดอยู่ทุกวันนี้ ด้วยความที่ว่ามันอาศัยตัวมันเองเนี่ยเป็น 4K
มันก็เลยมีคุณภาพเหลือเฟือ
มีฟังก์ชันอื่นอีกครับ อย่างเช่น
แต่งภาพ
Black and White Vivid นี่ก็อาจจะเป็นสีเข้ม แล้วก็ sepia
sepia ก็จะเป็นวงดนตรีสมัยก่อน
มันเปลี่ยนตอน LIVE ได้เลยนะฮะ เราเอา normal ก่อนแล้วกัน เราสามารถที่จะเอาไมค์อื่นมาต่อได้ด้วย มี gain ให้เราเห็น
volume 10ใช่
ดูดิพี นี่ไมค์ของ iPhone ก็ถ่ายทอดสดจาก iPhone อยู่ เราเลือกไมค์ที่ดีที่สุด เราอาจจะเอาจาก
จากคาราโอเกะที่อยู่ข้างล่าง
ตอนแรกที่เรารีวิวอะไรนะ เปิดบริสุทธิ์
ไอริกปรี
เอา iRig Pre เนี่ยมาต่อกับ iPhone ก็ได้เพื่อให้เสียงที่ดีขึ้น ก็เลือกเสียงได้ว่าจะเอาจากไหน ลูกเล่นอื่นๆอีกนะครับ เราสามารถจะ control เวลามัน close up ว่าจะให้มันความเร็วสูงขนาดไหน นี่เต่า นี่กระต่าย
แสดงว่าเมื่อกี้นี่ตั้งไว้ที่กระต่ายมันก็เลยพุ่งเข้าไปเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ฟุบใช่ แต่ลองดูอ่ะ ทีนี้เราจะเอาแบบโหมดเต่า close up มาที่ปุ๊บ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นปุ๊บ มันก็จะช้าลง
กดเอาเข้ามาแถวๆนี้ไหม
หัวล้านเนี่ย autopilot คือขับเคลื่อนแบบ auto มันสามารถที่จะ switching ตัวเองได้ด้วย คือเราไม่ต้องไป control มัน auto ได้ คุณแม็กลองเคลื่อนไหว มานี่ ปั๊บทีนี้มุมกว้างแล้วครับ ดูที่มันจะทำยังไงต่อ
ห้องไม่แคบเลยวะ
ทุกคนนั่งลง มันแคบให้ไหม เรายื่นไปนี่
ให้ตายสิ
มันเกิดอะไรขึ้นไหม
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะมันต้องให้มีการเคลื่อนไหวใช่ไหม
มันคงจะไปเรื่อยของมันเหมือนกันนะเอาง่ายๆว่า autopilot อย่าไปสนใจมัน
มันจะสุ่มไปเรื่อยๆว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ใช่ ไอโหมด autopilot เนี่ยมันมี Find Face ด้วย Find Face ในที่นี้ก็คงจะเป็นเห็นหน้าตา
ค้นหาใบหน้า
auto เห็นป่ะ มัน auto แล้วหน้าของคุณแม็กก็จะเข้าไปเลยมัน
พอผมเงยหน้าปั๊บเนี่ยเป็นไง
ปึ๊บ เห็นป่ะ ใช่ มันก็จับไปเลย ผมเงยหน้ามั่ง ไปป่ะ
มันไม่สนอ๋อมันสนใจ
มาแล้ว
โอเค แปลว่าโหมดนี้ก็ใช้ได้อยู่
สำหรับคนที่มีหน้ามีตาเนี่ยมันก็จะจับหมดใช่ไหม
ใครไม่มีหน้าตาในสังคม ก็อด
แล้วหน้าจริงมันน่าสนใจนะไอ้ตัวนี้น่าจะใช้งานง่าย
อันนี้โอเค ใช่ อย่างน้อยก็ใครพูดหรือว่าใครเล่นกับกล้องมันก็ ฮัลโหล ไปไหม ไปครับ
ปกติจำลองทดสอบที่นี่หน้าเพียบเลย อ๋อผมคงไม่เจอผม
ไม่จับ ใน setting ก็จะมีอย่างเช่น Live Streaming คุณจะ LIVE ไป Facebook Live หรือว่า Live Stream เนี่ยเป็นแอปอีกตัวหนึ่ง
ใน YouTube นี่ได้ไหม
YouTube ไม่ได้ ใส่ลายเซ็นไปในวิดีโอได้ด้วย นี่ Signature Auto Wire on App Disconnect Auto Turn Off User Interface อันนี้เป็นใน Setting นะ ให้ดูคร่าวๆ
โอเค มาสรุปกันเลยว่าเจ้า MEVO เนี่ยมันเหมาะกับใคร
จริงๆ ใครก็ได้ที่ชอบ LIVE บน Facebook หรือว่า
คู่รักไอ้รัสเซีย
อ๋อนี่ยิ่งเหมาะไปใหญ่เลย
หนุ่มสาว
เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนมุมกล้องให้ คุณไม่ต้องมาดูหนังโป๊สดๆ แบบมุมเดียว ซึ่งมันไร้อารมณ์ แล้วก็เหมาะกับการทำรายการทีวี เดี๋ยวนี้ทุกช่องทีวีเนี่ยจะ LIVE สดกันหมดแล้วส่วนมากที่เราเห็นก็จะเป็นกล้องเดียวถ่ายกันไปง่ายๆ
ไลฟ์สด
แต่ตัวเนี้ยมันจะทำให้การ live streaming ของคุณเนี่ยมัน
มีมิติแล้วก็
มี production ที่ดีขึ้น มีการสวิตช์กล้องไปมาไปมา นี่คือข้อดีของเจ้า MEVO ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการทำรายการสดๆ บน Facebook เทปหน้าเราจะมาเปิดบริสุทธิ์อะไรกันต่อ
ไม่บอกดีกว่า เพราะว่า
ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
ใช่
ไม่จริงๆยังไม่รู้เลยจะเอาตังค์ไปซื้ออะไรต่อ คือจะบอกว่าอย่าปล่อยให้เราต้องสั่งซื้อของมาเปิดบริสุทธิ์เอง คุณส่งมาให้เราเปิดบริสุทธิ์กันมั่ง
ป่านนี้ยังไม่มีอะไรส่งมาเลย
ยังไม่มีอะไรส่งมาเลย
เพราะว่า
คุณดูอยู่คุณก็น่าจะส่งกันมามั่ง นี่เป็นการทำโฆษณาให้คุณฟรีๆนะ นี่อย่าง MEVO เนี่ยคุณดูอยู่คุณก็ส่งมาอีกตัวก็ได้
เรา ไม่เคยบอกเลยว่าของอะไรไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ย
เราพูดเราจะนำแต่ข้อดีของมันมา
ใช่ เราไม่บอกหรอกข้อเสียก็คือ ไม่พูด เพราะฉะนั้นเราจะบอกแต่ข้อดี ส่งเข้ามานะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะให้เรารีวิวหรือว่าเปิดบริสุทธิ์อะไรก็แล้วแต่
แล้วก็มีไออีกที่หนึ่งที่อยากจะไปรีวิวมากๆเลยก็คือ
อยากไปเปิดบริสุทธิ์เลยที่
ใช่เห็นบอกแถวโชคชัย4หรือแถวไหนไม่แน่ใจสปาจิ๋ม
สปาจิ๋มผมยังไม่เคยได้ยินเลยทำอะไรบ้างอะนวดจิ๋ม
ทำอะไรเกี่ยวกับการทำสปาหรือว่าการดูแลจิ๋มแบบครบวงจรไม่ว่าจะเป็นถอนขนกันขนทำสี
พวก แล้วมีทำให้เสร็จด้วยป่ะทำให้แบบ มันต้องมีด้วยดิสปาจิ๋มก็ต้อง
มันต้องแล้วมั้ง มันต้องส่งสาวๆของ Banana Max นี่ไปรีวิวหรือเปล่า
ทีมตากล้องก็ตามไปดูด้วยใครที่เป็นเจ้าของสปาจิ๋มดูคลิปอยู่นะครับ
ใช่ตาม
ก็ติดต่อพวกเรา Banana Max TV มา
เดี๋ยวเราจะส่งน้องเมย์ไป
แน่นอนน้องเมย์ตอนนี้ไปทำจมูกแล้วด้วยเดี๋ยว
ด้วย น้องเมย์ไปทำจมูกเดี๋ยวพอจมูกหายดีส่งไปทำจิ๋มต่อ
อ๋อ
ใช่นะ
ครบหมดทุกอย่าง
โอเค
โอเค
วันนี้ลานแค่นี้
แล้วพบกันใหม่กับรายการเปิดบริสุทธิ์
ทาง Banana Max TV
เยี่ยม
เปิดบริสุทธิ์ คลิกที่ปุ่ม Subscribe ไม่พลาดทุกคลิปแน่นอน เอาคลิกเลย